ดีครับผู้ชมอสอนก็พูด999แล้วนะครับ วันนี้ครับผมจะมาเล่นเกมนี้นะครับ โอเคนะครับ ถ้าพอมาเล่นกันเลย นี่ครับผู้ชม ผู้ชมครับ ตอนนี้พอผมกับชมพูนุชกำลังเล่นกันครับแก้โคกัน โอ้ ผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็เล่น ตอนนี้นะครับผู้ชมผมก็ทำการเสร็จแล้วนะครับ ได้เวลาไป นู่นครับ ได้เวลา ผู้ชมน่าจะไม่มือเล่นนะครับ เพราะว่ามือพวกมันไปดับครับผู้ชม ไม่น่าเลย <laughs> ผู้ชมครับ
สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าใหม่
ทีนี้ครับผมเด็กการเล่นไม่ครับ เพราะว่าผม แพ้ไปนะครับ ไม่น่าเลย ทีเดียววิ่งเข้า ข้ามใส่นี่ ผู้ชม ตอนนี้ครับ ชมครับ จะทำการ เป็นล็อกแบบนี้ก่อนนะครับ ผมผัดไม่ได้ครับเดี๋ยวเผลอผมผัดเล่นเดี๋ยวนี้ผมไม่ผัดนะ ไม่ผัดนะ ใช่ นี่ใบซิว่า อย่าผัดมันได้นะ ไม่ใช่ละคร นี่คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ครับ ถึงแก ที่สุดเลยครับ ตอนนี้นะครับ กันล่าง ตอนนี้ครับ ตอนนี้ครับ ขึ้นกันเลย นี่ครับ ปืน ไปใช้หล่นแล้ว ไปรถไหน เดี๋ยวนี้ โอ้โห แล้วครับผู้ชม หล่นแล้วไม่เลย อ้าว หล่นกี่รอบแล้วเนี่ย หล่นไม่ได้ว่ะ ผู้ชมครับ ผู้ชมครับ เออ นี่ครับ อ้าว หล่นไม่หยุดเลยครับผู้ชม ปืน จะเป็นสั้นนะ หยิบปืนครับ เข้ากับตัวนี้ ตัวเดียว โอ้ ปุ้ม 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 เวลาผมไปยิง ผมไม่ยิง ผมไม่ลงไปข้างล่างไปยิงนะครับ ผมจะแอบคอยเลข้างบนก่อน จะอยู่ข้างบนนี่ครับ มันจะปลอดภัยกว่า ผมจะไม่ลงไปข้างล่างนี่นะครับ ครับ ผู้ชมครับ ตอนนี้ครับผู้ชม ตอนนี้ครับผมเลยนะครับ เอา ถ้าผมเปิดเพลงแล้วครับผู้ชม ผู้ชมครับ โอ้ย น่ากลัว คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ครับ โอ้ ผู้ชมครับ ผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับผู้ชม เราเล่นนี่นะครับ นี่ครับ จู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  บุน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  จุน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  ไหน โผล่มาเดี๋ยวนี้เลย อยู่ไหนนะ อยู่ไหน อยู่ไหนนะครับผู้ชม ผู้ชมครับ โอ้ my god ปุ้ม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  ผู้ชมครับ เข้าบ้านครับ จะได้ปลอดภัย นี่ครับ นี่ รถไฟ มีคนเล่นอีกนะ อ่ะ ถึงเก้าอยู่นะ ก็ที่เดิม ผมไม่อ่านลนครับ ผมตายนี่ ไม่อ่านลน ตอนที่แล้วครับ อีกคลิปหนึ่งครับ ผมได้ปืนแล้ว ผมไปยิงแสนเอ็ด แสนเอ็ด ไม่ตาย ผมจะอยู่บนนี้ เขาว่าครับ เดือดตลอดนะครับ ไม่ใช่โย ไม่กี่นาที ถ้าผมปลอดภัยก็เดี๋ยวผมค่อยลน ลนดีกว่าครับ ปลอดภัยแล้วก็ไม่ต้องลน บางทีต้องแอบนั่นก็ได้ ก็จะนี่ แปะ ผู้ชมครับ แปะครับผู้ชม ก็จดในเกม แปะครับผู้ชม เอาซ่อนไฟแล้วก็ยังชัวร์นะครับผู้ชม เนี่ย มีเลยนั่นน่ะ โผล่มาเลย มายิงสักดีๆ อ้าว ไม่มีเลย ผู้ชมครับ คันนั้นนี่ ก็ไม่มี ไปเลย ชมไปเลย เอายิงสักดีๆ นะ เฮ้ย ทำไมดีอะ ผู้ชม ทำไมดีอะ ผู้ชม เพราะว่าเขาวันให้เราไปบ้านหลังนู้นครับ แต่เขาเอาที่ซ่อนที่อะไรนี่ครับ นี่ครับ ผู้ชม เขาให้ไปบ้านหลังนู้น แต่เราอะครับ ก็ไม่ปลอดภัยที่แล้วครับ นี่ครับ ไม่ปลอดภัยเลย
ต้องทำอย่างไรบ้างเพื่อเป็นมือโปรใน Arena Breakout มีความสุขุมเยือกเย็น คอยระวังพวกซุ่มโจมตีจากมุมต่างๆ
ชู
ทักษะความแม่นยำ กำจัดศัตรูของ
พอครับผู้ชม เอาปืนมันเนี่ย แอปเนี่ย ดูครับผู้ชม โด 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 ได้แล้ว ไม่เคยใช้นี่เทีย M16 ปุ้น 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 มันเริ่มโจมตีแล้วทีอะ อย่าโดนนะ อย่าโดนนะ อย่าโดนใช่ไหมอะ ออกมาเดี๋ยวนี้เลย ออกมาให้ดูสักดีๆ อ้าว อันนี้ผมโดนก็แล้ววันไหนอะ อย่าลงมา น่ากลัว ดูผมดิ มันจะน่ากลัวแค่ไหน มาเลยจะใส่โคตร มาเลย มาเลยจะใส่โคตรมาดูเลย ผู้ชมครับ ไม่มีเลยอ่ะ คุณบาทว่า คุณบาทไม่ไปครับผู้ชม อ๋อนี่ปืนทะลุหน้าต่าง ผู้ชม ก็ ดูดิ จุดเตะ เตะ ถ้ายินพูดก็จะกระเตะได้เหรอ ชี้ไปบ้านให้ แต่มันจะไม่ปลอดภัยดีอะครับ แกเพิ่งไปได้ยังไงอะ มันไม่ปลอดภัยดีอะ ไปนะครับไม่เชื่อฟันเข้าเลย ไม่เชื่อฟันเข้าครับเพราะว่า เดี๋ยวเราไม่รู้ว่าจะเกมนี้นะครับ เพื่อเล่นรอบนี้เป็นรอบ สุดท้ายครับ ให้ตัวละครวิธีทำให้ตัวละครนั้นเย็นหน่อยอ่ะ โอ้ย มันเป็นเพื่อเนี่ยนั่นแหละ นั่นนะ น่า ผู้ชมครับ อันตรายนะครับผู้ชม อันตรายนะครับ เอา ผมผัดมา นี่ผมผัดมาไม่เลย นี่น่ากลัวเหมือนกันนะครับตรงนี้ น่ากลัวเหมือนกันครับเกมนี้ครับ
คนไทยวิ่งตะโกนมาหาพวกเขาตีกัน แต่พอเขาถืออาวุธเขาจะยิงทหารไทยในแคมป์แล้ว พอได้ยินแบบนี้นะก็ตกใจนะแล้วมารู้ตัวอีกทีเหตุการณ์มันก็ชุลมุนวุ่นวายไปหมด เมื่อเห็นกลุ่มติดอาวุธบุกเข้ามาตัวเองตัดสินใจกระโดดหน้าต่างหนีตาย
คือก็ไป
จังหวะนั้นน้อง
ยืนยันเกมครับแต่ผมดาวน์โหลดไว้รุ่น
เขาโดดหน้าต่างตาย และไปซ่อนจากหน้าต่าง
เดียว อาทิตย์หน้าเดี๋ยวเกมที่ผมดาวน์โหลดไว้
ตอนนั้น
ผมเล่นให้คุณผู้ชมเลยนะครับ
เจอ ต่อย
เอาอีกไปเลย
ตัว แต่เขาต้องหลบหนีไปป่าไม้เสียส่ง
อ่านไม่ทัน ใครอ่านทันคอมเมนต์ด้วยนะครับ
จากด้านหน้า แต่
ผมอ่านไม่ทัน
มาออกมาคอยห้ามพร้อมกับเพื่อน72 คน
อำเภอ
พอประเมินสถานการณ์โอ้โห
กะ ทุ
นี่เราขนาดเราเจอสถานการณ์แบบนี้เขายังตายลำพังคนต่ออยู่ไม่ได้
เด้ เออ
ใน
นี่ครับนี่
ทุกคนที่หนีออกมาจากจุดนั้นเขาก็มาที่จุดนัดหมายก่อนที่เครื่องบินกองทัพอากาศจะมารับเขาก็มาถึงเมืองไทยได้ครับ วันนั้นผมก็ยังอยู่ดี
เดี๋ยวใส่ให้ไม่อยู่
ที่คนไหนรู้นี้แต่ว่าเขากระโดดมายิงเลย เพราะว่าตอนเขาที่ผมรู้นะคือแบบ เขาก็เตรียมปืนหลบแล้วเราก็เลย ได้ยินเสียงปืนด้วยเราก็เลยกระโดดหนี ก็เลยไม่กลัว จากนั้น
อืม
เขาก็ เราบอกว่ายังหนีไปอยู่
เดี๋ยวที่คุณผู้ชม ตอนนี้นะครับ
ที่เขา
ผมนอนนะครับเหนื่อย
ไป
อ้าวมีประตูหน้าต่างนะ
จาก
อ่ะหน้าต่างนะ
ที่
นี่ประตู มีหน้าต่าง ก็เรียกว่าทางไหน เนาะเนี่ย
เราไม่รู้เราคิดว่าเราหนีตายคิดว่าไปได้ที่
วันนี้นะครับ
แต่ว่าสุดท้าย
เราก็ เราประมาณ
คือคุณผู้ชมจะเห็นนะว่าประสบการณ์เสี่ยงตายหน้าผาแบบนี้จะเกิดขึ้นกับแรงงานไทยเป็นจำนวนมาก
พักแล้ว เราจะ
เขาถึงหนีกลับมานะเพราะว่าทนไม่ไหวจริงๆเพราะว่า
นี่ก็เดี๋ยวผมดูผมจะยิงกระสุนหมดแล้ว
เหตุการณ์ที่โหดร้ายมาก บางคน
ผมไม่รอจะเจ็บไม่ได้นะครับถ้าผมยิงกระสุนหมดนะ
นะที่ถูกส่งไปมาเต็มวัน ขยับตัวไปไหนไม่ได้ ข้าวเธอไม่ได้กินเลยหลายวัน
นี่ก็
และปืนก็ถูกดัง
น่ากลัวเหมือนกันนะครับแล้วกระสุนนะครับ
กระสุนก็ดังตลอด มันกดดันมากครับ
เพราะว่าถ้าหมดกระสุนนี้เราไม่ปลอดภัยได้นะครับ
ก็เลยทำให้บางครั้งยอมอดอยากสู้เสือ บางคนบอกว่าตัวเขาอยู่ในหลุมหลบภัยมา2 วัน 2 คืน น้ำไฟไม่มีอาหารไม่มีจนวันที่3มันไม่ไหวแล้วหิวมากก็ตัดสินใจเสี่ยงตายเดินเท้าในจุดกองทัพไทยวรนาถหลายกิโลครับเพื่ออพยพ
น่าจะ
ไปยังที่ปลอดภัย
ปลอดภัย
ระหว่างทางที่เดินเท้าก็เจอกับอาวุธกล่องกระสุนเต็มตัว
ไม่มีอะไร
และเจอคนตายตลอดเส้นทางครับ คนที่ตายที่พวกเราได้เห็นก็มีทั้งคนไทยมีทั้งคนท้องถิ่น หลายคนยังเป็นหนี้สินติดตัวด้วย และอย่างที่เราทราบกันดีครับคนไทยหลายคนกู้หนี้ยืมสินไปทำงานอิสราเอล บางคนเพิ่งจะไปทำงานแป๊บเดียวยังไม่พ้นคืนพูดง่ายๆปรากฏว่า จะเสียชีวิตแล้วหรือบางคนก็ต้องหนีกลับมาหนี้สินก็ยังมีอยู่เลย
อย่าบอกนะครับแสงเล็กขึ้นมาได้ ถ้าแสงเล็กขึ้นมาได้นี่ผมหาเลย ขวา ครับก็ไปครับ แต่ผมจะ การ ล่นไปลงข้างล่างครับ โอ้ไม่กระโดดนี่ครับ ไปข้างล่างครับตรงนี้กระโดดนี่ จะไปลงบันไดไม่โดนลาวานะครับลงบันไดไปแล้วขนาดมันโดนลาวานะครับผมเพราะว่ามาที่มันปรับไปมันขึ้นยาก โอเคเดี๋ยวผมเก็บผักก่อน พี่ผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับ คลิปนี้มันหยิบไม่ได้ครับผู้ชม ตอนนี้นะพอผมเลยเข้า นะครับ เดี๋ยวผมเล่นเลยเข้านะครับ ขวา นี่ ผมจะมาอีก ตัวนี้ ผมจะจับขาเซเบอร์แค่คนเดียวนะครับ เขาจะการถามเซเบอร์จากคลิปนี้โดยจับตอนนี้ด้านเดียวแต่ว่าตอนนี้มันจับไม่ได้ เดี๋ยวผมจะไปใส่ก่อนครับผู้ชม มาถึงตัวละครเกม
คุณเคยเห็น M24 ที่มีเครื่องเก็บเสียงไหมหรือคุณเคยต้องการจะใส่ปืนไรเฟิลซุ่มยิง 50 นัดไหม ใน Arena Breakout ทุกอย่างกำลังจะเป็นจริง ที่นี่คุณมีอิสระในระดับสูงมาก
โอ้ เล่นครับไม่เล่นผมไม่เล่น กันครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับผู้ชม